สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกคน เอาละครับสำหรับในคลิปนี้เราก็อยู่กันใน PUBG Mobile Server จีนหรือว่า Game for Peak นะครับ <laughs> ทำไมต้อง Peak ด้วยไม่รู้เหมือนกันนะอ่าสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูโหมดใหม่ล่าสุดของเซิร์ฟจีน เป็นโหมดที่มีชื่อว่า PAYLOAD Team Deathmatch นะครับ มันก็คือโหมด Team Deathmatch ที่มีอาวุธในโหมด PAYLOAD นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าสำหรับอาวุธในโหมด PAYLOAD มันก็จะเป็นพวกปืน RPG ปืนที่มันแบบโหดๆนะครับเรียกได้ว่าเอามาสู้กันในแบบของ Team Deathmatch นะครับ โอ้โห น่าสนใจแล้วก็น่าจะสนุกมากๆเลยนะอ่าก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ผมก็มีสิ่งที่น่าสนใจของเซิร์ฟเวอร์จีนอย่างหนึ่งนั่นก็คือกล่องสุ่มชุดแฟชั่น ซึ่งมันน่าสนใจมากจนผมอยากให้คุณผู้ชมดูอ่ะ พอดูแล้วมันคล้ายๆกับเกมเกมหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ มันคือเกมอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม ยู ซี ราคาถูกกว่าเติมเอง รวดเร็ว ปลอดภัย ซึ่งทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม ยู ซี เยอะมากครับ อย่างเช่นโปรโมชั่นแพ็ครวมมิตรพิชิตใจเธอ และก็แพ็คซีที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ ยู ซี มาในราคาที่คุ้มมากๆเลยนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ไอ ดี ของทางร้านได้เลยครับโอ้โห ดูครับคุณผู้ชม มันคล้ายๆกับเกม
Because we are precious，一直在战斗。
Cyber Cyberpunk หรือเปล่า
千军万马在身后，我和我的 bro 一起守护我们
เพลงอย่างมันเลย
为了和平战斗才是我的 bro。So call me Jabby，夺得我的 trophy。I say no way，全部给我让位。I'm a soldier，从来不会后退。Are you ready? I'm ready. What you waiting for? Do it.
ใช่เลย ผมว่ามันเหมือนมาก Cyberpunk
Let's do it. Let's do it. What you waiting for? Because we are precious，一直在战斗。Run the city，千军万马在身后。我和我的 bro 一起守护我们后，为了和平战斗才是我的 bro。
นี่ว่าแต่ชื่อเพลงนี่ชื่อเพลงอะไรวะเนี่ย โอ้โห โคตรมันเลย นี่ครับคุณผู้ชม เป็นกล่องใหม่ล่าสุดของเกม พับจี Server จีนนะครับ ซึ่งทำออกมาได้ดีเช่นเคยนะครับสำหรับกล่องนี้ แล้วมีชุดเยอะมากนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับเจ้ากล่องนี้นะ อ่า นี่คุณผู้ชมชุดแรก เป็นชุดของตัวนี้เลย อย่างเท่ skill เกี่ยวกับอะไรวะ ไพ่หรือเปล่า มาดูตัวที่สองครับ มนุษย์กระบอง โอ้โห ตัวที่สามครับ นักเบสบอลสาวนะครับ <laughs> แม่ ตัวที่สี่ตัวนี้ นักสเก็ตบอร์ดครับผม แล้วก็ตัวที่ห้าตัวสุดท้ายนะครับ นินจาครับผม โอ้โห โคตรเท่เลย คล้ายๆกับ cyberpunk เหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่ว่าอันนี้เป็น CyberPUB นะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งได้จากกล่องนี้เหมือนกันก็คือนี่ครับ คุณผู้ชมอาจจะงงว่ามันเฮ้ยรถแข่งนี่ มันเป็น skin ของรถอะไร มันก็คือ skin ของรถ buggy นั่นเองนะคุณผู้ชม โคตรเท่เลย โอ้โห buggy กลายเป็นรถแข่งไปแล้ว ดูไปดูมาก็คล้ายกับรถทามิยาเหมือนกันนะเนี่ย นี่มีสามสีครับ สีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินครับ นี่ โอ้โห อย่างชอบเลยอะโคตรเท่ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับ <laughs> เป็นสเก็ตบอร์ดที่ใช้ในตอนโดดร่ม จะมีดราม่าหรือเปล่าวะเนี่ย จะหาว่าก๊อป Free Fire หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าการโดดร่มของเกม Free Fire ก็จะใช้สเก็ตบอร์ดอย่างนี้นะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่อง skin ของเซิร์ฟเวอร์จีนที่สวยงามมากๆเลยนะครับ คราวนี้เราไปดูโหมดใหม่กันดีกว่าครับ มาดูนะครับว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะ
你已进入一级战备状态，加油，特种兵！
ฮ่าโอ้โห รู้สึกว่าฉากนี่จะเปลี่ยนไปนะครับเนี่ย สวยงามมาก ก็การเล่นก็เหมือนทีม deathmatch ทั่วไปนะครับ แบ่งเป็นทีมละสี่คน kill ได้สี่สิบตัวก่อนทีมนั้นก็ชนะไปนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นปืนนะ อ้าว
比赛开始。
เออ อ้าว อ๋อ <laughs> มีปืนให้เก็บวางตรงพื้นอย่างนี้เลย มีปืนอะไรบ้าง อันนี้เป็น เอ็ม หนึ่งสามสี่ นะครับ หรือว่า Machine Gun โอ้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น RPG นะครับคุณผู้ชม
拿下首分。
โอ้ย มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วย แต่จังหวะนี้ต้อง RPG แล้ว หืม บอกได้เลยว่าเดือดแน่นอน อืม เย้ <laughs> ตายไป เอื้อ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มี RPG แบบยิงทีละสี่ลูกด้วยเหรอ โอ้ย ไม่ได้การแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ฝั่งเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับ โดนบุกหนักเลย สู้มาหน่อยเพื่อน ตูมอุ้ย โหดมาก โอ้ย เอ้า เอ้า รอดเฉย อืม <laughs> นี่ประโยชน์ของปืน machine gun ครับ เอาไว้สู้ในเวลาที่กระสุนหมดอะไรอย่างเงี้ย อือ โอ้ย อ้าว <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าพีชีพ เจอลูกหลงไปเต็มๆ แล้วก็รู้สึกว่าเราจะยิงเพื่อนไม่ตายนะครับคุณผู้ชม damage มันจะสร้างใส่ศัตรูอย่างเดียว คือถ้ายิงเพื่อนตายนี่ โอ้คงเป็นอะไรที่ฮามาก แต่ก็ต้องระวังนะครับ คือ มีโอกาสที่เราจะยิงโดนตัวเองตายนี่ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ อะไรไอตัวนี้ โอ้โห อุ้ย ไม่โดน แย่ละ แย่ละ อือ เกือบไป แต่ตอนนี้ผมอยากใช้ปืนนี่ครับ ปืนพิเศษนะครับ RPG ที่ยิงได้สี่นัดเนี่ย โอ้ย ข้อเสียของมันก็คือมันยิงช้านี่แหละ ปืน machine gun เนี่ย โอ้ อุ้ย เอาเอาไม่ตาย เอาเดี๋ยว <laughs> เอาทำไมยิงไม่ออกเนี่ย อืม สะใจจริงๆ บอกเลยว่าโคตรสะใจ
蓝队选手疯狂得分。
สะใจมาก โอ้ย จังหวะนี้โดนไปสองตัวเลยอะ โอเค มาดู RPG ที่ยิงได้สี่นัดกันบ้าง อืม อือ เอา โห ไม่ตาย ยิงค่อนข้างยากเลย อุ้ย อื้อ เอ้า เอ้ย ไม่ตายเฉย อื้อ กดไลค์ไปเต็มๆ
蓝队诞生了新的超神选手。
เฮ้ย โดนตัวเองไม่ตายครับ โห ถือว่าดวงดีไป โอ้ย จุกเลย
蓝队获得半程领先。
อืม ยังไง ยังไง เอ้า กระสุนหมด โอ้โห เสียดาย อื้อ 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 เอื้อ <laughs> โอ้ย โดนตัวเอง อืม อันนี้ก็คือข้อเสียของ RPG นี่แหละ มีโอกาสที่จะ จะยิงโดนตัวเองสูงมากครับ โอ้โห ตอนนี้ทีมเรานำอยู่ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับคุณผู้ชม ไม่มีปืนอะไรที่จะดีเท่า RPG แล้ว จังหวะนี้ อื้อ เอ้า ไม่โดน อื้อ ยังไง ยังไง รู้สึกว่ายิงตัวเองตายเนี่ย มันจะไม่เสียแต้มนะครับ อืม กดไลค์รัวๆ ยังไง ยังไง อุ้ย เกือบ เย้ ไม่ อุ้ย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  อือหน้าหงายไปดิ โอ้ย ยังมัน เอาโอ้ย
蓝队的超神选手被终结了。
ไม่ทัน โดนยิงตายก่อนนะ ไม่งั้นจังหวะเมื่อกี้นี้ได้คิวแล้ว โอ้โห ทีมเรา นำไปไกลเลย ตอนนี้ผมคิวไปสิบเจ็ดแล้ว อ้าว ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย จะไปไหนจ้า โอ้โห
时间过半，蓝队暂时领先。
โอ้ย ปืน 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 นี่ RPG สี่นัดครับ เยอะ เยอะเยอะ
蓝队诞生了新的超神选手，
<laughs> เมื่อกี้ผมฆ่าตัวตายหรือเปล่า
留给红队的时间已经不多了。
น่าจะฆ่าตัวตายนะครับเมื่อกี้ โอ้ย มันว่ะคุณผู้ชม โคตรมันเลย หืม บอกเลยว่า เล่นแล้วจะติดใจ <laughs> หน้าไง โอ้โห สามารถมาเล่นได้ที่เซิร์ฟจีนนะครับ อือ เออ โอ๊ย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  เจ็บเจ็บเจ็บ แต่ก็ยังมีปืนอื่นที่ให้เราเก็บนะครับ นี่ครับ มี เอ็ม จี แอล ให้เราเก็บอยู่นะ ลองใช้ดูแล้วกัน อือ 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 <laughs> แต่มันใช้ค่อนข้างยากอะ คือ RPG นี่ ชัวร์สุดแล้ว
蓝队的超神选手被终结了。比赛结束，蓝队获胜。
เออโอ้โห สุดยอดเลยครับ ยี่สิบสอง คิว เป็น เอ็ม วี พี ไปเลย โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับโหมด PAYLOAD Team Deathmatch จากที่เล่นมานี่บอกได้เลยว่าสนุกแล้วก็สะใจมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ใครที่ชอบความมันความสะใจน่าจะชอบเล่นโหมดนี้กันนะครับ บอกได้เลยว่าสุดจริงๆ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับผม